กาเหว่าที่บางเพลง ของคึกฤทธิ์ปราโมช ปัญหาอีกอย่างหนึ่งซึ่งออกจะสำคัญและเป็นปัญหายุ่งยากพอควรก็คือ เด็กเหล่านี้ยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งพูดน้อยลง จนในที่สุดเกือบจะไม่มีการติดต่อด้วยวาจากับผู้ที่เป็นมารดาหรือผู้ใหญ่ที่อยู่แวดล้อมตนนั้นเลย และที่ดูประหลาดสำหรับคนบางเพลงซึ่งยิ่งดูเท่าไรก็ยิ่งไม่เข้าใจนั้นก็คือว่า เด็กเหล่านี้ติดต่อกันได้ทางจิตซึ่งคนธรรมดาสามัญไม่เคยประสบพบเห็นมาแต่ก่อน ถ้าเด็กสองคนต้องการจะพบกัน เด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ไหนสักครู่หนึ่งเด็กอีกคนหนึ่งก็จะมาถึงที่นั่น และเมื่อมาถึงแล้วก็ไม่ได้พูดจากันอย่างคนธรรมดาแต่จะนั่งมองหน้ากันสักพักหนึ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจกันตกลงกันได้แล้วและต่างคนก็ต่างไป บางครั้งเวลาค่ำคืนเด็กพวกนี้ทั้งหมดก็จะไปชุมนุมกันอยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนโดยไม่ต้องนัดหมายกันด้วยคำพูดแม้แต่คำเดียว และเมื่อได้ไปชุมนุมกันที่สนามโรงเรียนซึ่งส่วนมากมักจะเป็นเวลาค่ำคืนแล้ว ก็ไม่มีเสียงพูดดังออกมาจากเด็กกลุ่มนั้น ทั้งที่เด็กเหล่านั้นพูดได้โดยที่แม่ได้สั่งสอนไว้ ครูจ้อยมองดูพฤติกรรมเหล่านี้ด้วยความหวาดกลัว ความกลัวของครูจ้อยนั้นออกมาจากส่วนลึก แต่ครูจ้อยก็ไม่ได้บอกให้ใครรู้เพราะแม่เด็กเหล่านั้นมีจำนวนมากกว่าคนอื่นในบางเพลง และแม่ของเด็กเหล่านั้นก็มักจะมองดูลูกของตนด้วยความรักความเมตตาอย่างกับแม่ทั่วไปหรือยิ่งกว่า มีใครว่าอะไรก็คอยแก้ให้ ครูจ้อยจึงไม่ได้ปรับทุกข์กับใครเรื่องความกลัวหรือความสงสัยของตนแม้แต่กับพวกครูจ้อยเองเพราะครูจ้อยเกรงว่าเรื่องจะแพร่งพรายออกไปถ้าหากพูดกับคนมากคน ครูจ้อยได้แต่มองดูเด็กเหล่านั้นทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายด้วยความหวั่นหวาดหรือด้วยความกลัวเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปจากเด็กเหล่านั้น เคราะห์ดีที่โรงเรียนนั้นครูจ้อยไม่มีงานการอะไรที่จะต้องเกี่ยวกับเด็กเหล่านั้นเลยเพราะครูจ้อยสอนชั้นมัธยม แต่เด็กเหล่านั้นเพิ่งเรียนชั้นประถม และอาจารย์ฟื้นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบางเพลงก็มักจะพูดอยู่เสมอกับทั้งครูกับผู้ปกครองและคนอื่นๆว่า ตนจะเป็นผู้รับผิดชอบในเด็กสองร้อยสิบสี่คนนั่นเอง ที่จำนวนเด็กเพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยสิบสี่คนก็เพราะว่ามีเด็กชนิดเดียวกันจากวัดบางเพลงมาสมทบเข้าเป็นพวกเดียวกันและก็มาเรียนหนังสือที่โรงเรียนเดียวกัน อาจารย์ฟื้นพูดอย่างภาคภูมิใจเสมอว่าเด็กเหล่านั้นเชื่อฟังตนคนเดียวถ้ามีเรื่องราวอันใดก็ไม่มีใครจะว่ากล่าวกับเด็กเหล่านั้นได้นอกจากอาจารย์ฟื้นคนเดียวเท่านั้น อาจารย์ฟื้นจึงไม่เคยแสดงอาการสงสัยว่าเด็กเหล่านั้นจะไม่ใช่เด็กธรรมดาและไม่เคยแสดงอาการว่าหวาดเกรงเด็กเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามอาจารย์ฟื้นกลับแสดงให้เห็นซะอีกว่าเด็กเหล่านั้นกลัวอาจารย์ฟื้นอาจารย์ฟื้นจะสั่งให้ทำอะไรเด็กเหล่านั้นก็จะทำเพราะความกลัวหรือความเคารพหรือความรักหรืออะไรอย่างหนึ่งที่อาจารย์ฟื้นนึกเอาเองทั้งนั้น ก็เป็นครูจ้อยคนเดียวกันนั่นแหละ ที่มักจะสังเกตเห็นอะไรก่อนคนอื่น คราวนี้ครูจ้อยเลี้ยงหมาเอาไว้ตัวหนึ่งเอาไว้เป็นเพื่อนและให้มันเฝ้าบ้านในยามค่ำคืนแต่ครูจ้อยก็สังเกตว่า สามสี่ วันมานี้หมาของครูจ้อยไม่รู้ว่าหายไปไหน ความจริงหมาตัวนี้ชอบไปเที่ยวนอกบ้านนานๆหลายวันกลับ คราวนี้หายไปครูจ้อยก็นึกว่าคงไปเที่ยวเช่นเคย แต่เมื่อหลายวันนานเข้าหมาก็ยังไม่กลับครูจ้อยก็นึกว่าหมาจะหายจึงออกเที่ยวตามเท่าที่มีเวลาที่โน่นบ้างที่นี่บ้างในบางเพลง ก็ไม่พบ ถามใครก็ไม่ได้มีวี่แววว่าหมาของครูจ้อยผ่านไปทางไหนบ้าง ตรงกันข้ามกลับได้ข่าวมาจากคนอื่นๆที่เลี้ยงหมาว่าหมาของเขาก็หายเหมือนกันครูจ้อยก็ยิ่งสงสัยหนักขึ้น ในที่สุดครูจ้อยก็บอกพวกพ้องให้ออกช่วยกันสังเกตในเรื่องหมา แล้วก็ปรากฏเป็นความจริงขึ้นมาว่า หมาหายออกไปจากบางเพลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมาที่คนเลี้ยงหรือหมาจรจัดหรือแม้แต่หมาวัดที่วัดบางเพลงก็หายไปหมดเช่นเดียวกันไม่มีใครทราบว่าหายไปไหน เมื่อคนยี่สิบกว่าคนออกสืบกันเรื่องหมาแล้วความจริงอื่นๆก็ย่อมจะปรากฏขึ้นด้วย แมวในบางเพลงที่มีคนเลี้ยงก็ดีหรือเป็นแมวจรจัดไม่มีเจ้าของก็ดีหายไปจากบางเพลงหมดเช่นเดียวกันไม่มีใครทราบว่าหายไปไหน ความจริงแมวหรือหมาที่มีเจ้าของนั้นเมื่อหายไปใหม่ๆเจ้าของก็ออกตามด้วยกันทุกรายแต่เมื่อตามแล้วไม่ได้หาแล้วแม้แต่ศพก็ไม่พบก็เลยต้องเลิกหากันไปเอง แต่เรื่องแมวหายหมาหายนั้นก็ไม่มีใครถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนัก ครูจ้อยปรารภแก่พวกที่ไปชุมนุมกันอยู่ที่บ้านแม่จำรูนวันหนึ่งว่า ฉันไม่สบายใจเลยเรื่องแมวหายหมาหายไปหมดบางเพลงเนี่ย เพราะแมวหมามากมายขนาดนั้นน่ะจะว่าใครมาเก็บเอาไปเลี้ยงหรือมาลักขโมยไปก็เห็นจะไม่ได้ ทุกวันนี้หมาและแมวไม่มีทั้งบางกลางคืนไม่ได้ยินเสียงหมาเสียงเห่าเสียงหอนเสียงแมวร้องก็ไม่มีเหมือนกันน่ะ อืมไอ้ฉันน่ะมันเห็นผิดสังเกตมาตั้งหลายวันแล้ว แม่แจ่มพวกครูจ้อยคนหนึ่งพูดขึ้น ฉันเองไม่ได้เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวแต่แถวบ้านฉันน่ะนะหมาไม่มีเจ้าของมันมาก แล้วพอตกกลางคืนน่ะแมววิ่งบนหลังคาฉันออกเกลียวกราวไป มันเป็นอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่ฉันจำความได้ และอยู่ๆสิดูทั้งหมาทั้งแมวมันก็ค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัว ไอ้ตาแรกนะฉันก็ไม่ได้สังเกตหรอกจนมันเหลือน้อยเข้าจริงๆฉันถึงสังเกตได้แล้วมันก็มาอยู่อยู่เพียงแค่นั้นนะมันหายไปจนหมดเลย อืมมันเป็นโรคติดต่อตายกันหมดทั้งบางได้ไหม แม่บุญเสริมพวกครูจ้อยอีกคนหนึ่งแสดงความคิดออกมา เห็นจะไม่ใช่หรอกแม่เสริม ครูจ้อยบอก ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็ต้องทิ้งซากศพไว้ให้เราเห็นบ้าง ยิ่งตายมากตัวก็ยิ่งสังเกตได้มากขึ้น แต่ใครสังเกตบ้างหรือเปล่าเราว่าเที่ยวนี้ทั้งหมาและแมวหายไปหมดบางเลยแต่จะหาซากศพของหมาและแมวสักตัวหนึ่งก็ไม่มี อืมนั่นสิ แม่แจ่มพูดก็มาเบาๆเหมือนครางแล้วเอามือลูบที่แขนของตนพลางพูดขึ้นว่า ฉันนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วฉันขนลุก เฮ้ยบางเพลงของเรานี่มันไม่เหมือนแต่ก่อนซะแล้วนะ มันเหมือนมีอะไรเข้ามาสิงเข้ามาแฝงอยู่ที่เรายังไม่รู้แน่ แต่ถึงยังไงอะนะไอ้ที่มันเข้ามาสิงอยู่มันต้องน่ากลัวมาก หมากับแมวมันรู้ก่อนมันจึงหนีออกไปหนีไปหมดบางเพลงเลย พอแม่แจ่มพูดคำว่าหนีออกมาเสียงจอกแจกก็ดังขึ้นทั้งกลุ่มพวกครูจ้อยเพราะทุกคนต่างนึกไม่ถึงมาก่อน แต่พอแม่แจ่มพูดขึ้นมาก็ดูเหมือนทุกคนจะเห็นดีด้วยทันที เฮ้ย แม่แจ่มพูดขึ้นมาฉันก็พลอยขนลุกไปด้วย แม่จำรูนพูดเบาๆฉันมันเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อนอนไม่หลับดึกเข้าก็ได้ยินเสียงอะไรต่างๆซึ่งความจริงมันก็เป็นเสียงธรรมดาที่คุ้นหูนะแต่เดี๋ยวนี้ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเมื่อได้ยินแล้วฉันก็นอนตัวแข็งอยู่กับที่ไม่กล้าจะลุกขึ้นมาดูเพราะเสียงมันน่ากลัวจริงๆเสียงอะไรพี่ ครูจ้อยถามสวนทันควันเหมือนกันไอ้ฉันก็บอกไม่ถูกแม่จำรูนตอบแต่เท่าที่หูฉันฟังอะนะมัน มันดังเหมือนกับมีคนเดินไปเดินมานะ อืมแล้วในที่สุดมันก็เดินไปทางเดียวกันน่ะแล้วมันก็หายไปเลย แล้วพอ สักตีสามตีสี่เนี่ยไอเสียงคนเดินมันก็เดินกลับมาทางเดียวกันอีก แล้วทีนี้มันก็จะหายไปไม่มีเสียงอะไรอีกจนรุ่งสว่างอะแหละ มีใครเคยได้ยินเสียงอย่างพี่จำรูนว่าบ้างไหม ครูจ้อยถามขึ้น ผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่นั่นต่างพากันสั่นศีรษะหรือมิฉะนั้นก็ออกเสียงว่าเปล่า เป็นนั้นว่าพี่รูนได้ยินคนเดียว ครูจ้อยพูดแต่ถึงพี่รูนได้ยินคนเดียวเราจะถือว่าไม่มีอะไรซะเลยก็เห็นจะไม่ได้หรอกเพราะบ้านเมืองของเรามันผิดปกติเขาทุกวันหนึ่ง เมื่อพี่รูนได้ยินเสียงอะไรที่เรายังไม่ได้ยินต่อไปเราก็จะต้องคอยเงี่ยหูฟังว่ามันจะมีเสียงนั้นขึ้นมาจริงหรือเปล่า ต่อจากนั้นมาก็มีผู้ที่คอยสังเกตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นใหม่และไม่เคยมีมาแต่ก่อนในบางเพลง ยี่สิบสี่ คน คือพวกครูจ้อยซึ่งได้นัดกันไว้ว่าจะเอาใจใส่คอยดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เสียงที่ปรากฏขึ้นนอกบ้านเป็นเสียงคนเดินอย่างที่แม่จำรูนว่านั้น เมื่อหลายคนช่วยกันเงี่ยหูฟังทั้งที่หลายคนหลับไปเสียก่อนไม่ได้ยินอะไร แต่ก็มีผู้รายงานว่าได้ยินเสียงจริงๆอย่างที่แม่จำรูนว่า เป็นเสียงฝีเท้าคนเดินและฝีเท้านั้นออกจะหนัก ทีแรกก็เดินไม่กี่คนตอนหลังมีเดินเป็นกลุ่มแล้วก็หายไป บางทีก็ได้ยินเสียงเดินกลับทางเดียวกับที่เดินไปแต่บางทีก็ไม่ได้ยินเดินเที่ยวเดียวแล้วก็หายไปเฉยๆถึงคราวต่อไปที่มีการนัดพบกันที่บ้านแม่จำรูน แม่แจ่มเป็นคนพูดขึ้นก่อนว่า ฉันรู้แล้วว่าเสียงฝีเท้าคนน่ะมันฝีเท้าใคร พอแม่แจ่มพูดขึ้นเพียงนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นั้นก็แสดงอาการตื่นเต้นและอยากรู้ฮือฮาขึ้นมาทันใด แม่แจ่มรอให้คนอื่นสงบลงสักเล็กน้อยแล้วจึงพูดต่อว่า นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก นี่คืนนึงนะพอฉันได้ยินเสียงฉันยังนอนไม่หลับฉันก็ลุกขึ้นมาแง้มหน้าต่างดู เสียงเดินนั่นน่ะนึกว่าเป็นของใครที่ไหนที่แท้ก็เป็นเสียงของคนในบางเพลงนี่เอง ก็ไอเด็กที่มันนัดมาเกิดพร้อมกันในบางเพลงนั่นแหละ มันแยกกันมาจากสายต่างๆแล้วมันก็มารวมกันเลยหน้าบ้านฉันไปหน่อยนึงแล้วมันก็เดินต่อไปมุ่งหน้าไปทางโรงเรียนนั่นแหละ ถ้ามันไปทางโรงเรียนจริงแล้วทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ แต่บ้านพักของฉันมันอยู่หลังโรงเรียนนะถ้าเด็กพวกนี้มันเดินไปทางหน้าโรงเรียนเออสงสัยฉันคงจะไม่ได้ยิน เอ้ยแต่จริงสิฉันนึกออกขึ้นมาว่าไอ้ไอเด็กพวกนี้นะมันชอบไปชุมนุมกันที่สนามฟุตบอลหน้าโรงเรียนบ่อยๆตอนค่ำๆอ่ะถ้ามันเดินเข้าไปทางหน้าโรงเรียนแล้วมันไปหยุดแค่สนามฟุตบอลฉันคงไม่ได้ยินเสียงมันแน่เลย แต่สิ่งที่ฉันอยากจะรู้ตอนนี้ก็คือมันเดินกันไปทุกคืนหรือว่ามันเดินกันไปบ้างไม่เดินบ้างเนี่ย อืมถ้าจะเอาหูฉันว่าแล้วนะ แม่จำรูนพูดขึ้นฉันก็ไม่รับรองเหมือนกันละว่าฉันได้ยินเสียงมันทุกคืนหรือเปล่าบางคืนฉันก็ได้ยินบางคืนฉันก็ไม่ได้ยิน หรือว่าฉันอาจจะหลับไปซะก่อนก็ได้ แม่แจ่มแม่บุญเสริมและคนอื่นๆที่ได้ยินเสียงคนเดินในภายหลังต่างก็พากันพูดในทำนองเดียวกันนี้ว่าไม่สามารถที่จะรับรองได้ว่ามีเสียงคนเดินทุกคืน และตอนนี้จะว่าเชื่อแม่แจ่มไปทุกคนว่าเสียงฝีเท้านั้นเป็นเสียงฝีเท้าของเด็กที่มาเกิดพร้อมกันนั้นก็คงจะไม่ได้ เพราะยังมีบางคนที่แสดงอาการสงสัยหรือพูดออกมาเลยว่าแม่แจ่มอาจจะตาฝาดไปคนที่เดินนั้นบางทีจะเป็นคนอื่นหรือพวกที่ออกไปหาปลาตอนดึกอาจไม่ใช่เด็กพวกนี้ก็ได้ กะเหว่าที่บางเพลง ของคึกฤทธิ์ปราโมช เรื่องที่น่าคิดในชีวิตของคนเรานี้ก็คือความรัก ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วจะกลายเป็นความเกลียดได้หรือไม่ คนที่รักกันทางชู้สาวนั้นในตอนท้ายอาจจะเกลียดกันถึงฆ่ากันก็ได้ นี่เป็นความจริงที่ใครก็รู้ แต่ความรักของมารดาที่มีต่อบุตรนั้น จะมีใครเคยเห็นหรือไม่ ว่าได้เป็นความเกลียดชังอย่างจริงจังถึงกับมุ่งมาดปรารถนาร้ายต่อกันและกัน ถ้าเราจะลองนึกกันให้ดูจริงๆแล้ว เราอาจจะนึกได้ว่า ความรักที่มารดามีต่อบุตรนั้น นานเข้าอาจจะเปลี่ยนไปได้จากความรักไปเป็นอย่างอื่น แต่อย่างอื่นที่ความรักของมารดาเปลี่ยนไปนั้น ไม่ใช่ความเกลียดอย่างแน่นอน ถ้าจะเป็นอะไรก็เป็นความกลัวซะมากกว่า และมารดาคนไหนยิ่งรักบุตรมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลัวบุตรคนนั้นต่อไปมากยิ่งขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะเป็นด้วยความรักหรือความกลัวก็ตาม เมื่อครูจ้อยและพวกของครูจ้อย ออกเที่ยวถามแม่ของเด็กเหล่านี้ว่าเวลาค่ำคืนปล่อยให้ลูกของตนออกเดินไปเที่ยวที่ไหนกัน แม่ทุกคนจะปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกัน และเสียงที่ค่อนข้างจะแข็งว่า เอาอะไรมาพูด ลูกฉันดีอยู่ในโอวาทยังกับผ้าพับไว้ ฉันบอกให้ทำอะไรก็ทำตามที่ฉันว่า กลางค่ำกลางคืนไม่เคยไปเที่ยวที่ไหน กินข้าวช่วยแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็อ่านหนังสือ หรือไม่ก็เข้าไปนอนไปตื่นเอาตอนเช้านู่นเนี่ย คำตอบอันเป็นมาตรฐานทั่วไปนี้สำหรับบางรายเมื่อตอบแล้วก็ทำท่าว่าจะเป็นศัตรูกับครูจ้อยและพวกขึ้นมาทันที แต่บางรายก็ไม่มีอะไรที่จะขุ่นข้องหมองใจ ถึงอย่างไรก็ตาม คำตอบเช่นนี้ทำให้ครูจ้อยและพวกต้องชะงักงันในการเสาะแสวงหาเหตุผลให้แก่สิ่งต่างๆที่ตนเห็นว่าเกิดขึ้น แต่ยังไม่รู้เหตุ เรื่องเสียงฝีเท้าคนเดินที่บางเพลงนั้นก็เงียบไปพักหนึ่งสำหรับครูจ้อยและพวก เพราะไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อไปอีก แต่ครูจ้อยนั้นเป็นคนที่สงสัยอะไรหรือมีเหตุที่อยากรู้สิ่งใดแล้ว ไม่ยอมลดละได้ง่ายๆ วันหนึ่งไม่มีเวลาว่าง ครูจ้อยก็ไปหาอาจารย์ฟื้นที่ห้องทำงานของอาจารย์ฟื้น อาจารย์ฟื้นเห็นครูจ้อยเข้ามาหาก็พูดจาปราศัยด้วยเมตตา อย่างที่อาจารย์ฟื้นมีต่อเด็กทั้งโรงเรียน และครูทั้งโรงเรียน ครูมีอะไรเหรอ มีอะไรก็บอกผมตรงๆนะ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเป็นเรื่องที่พอจะช่วยกันได้ก็จะช่วยกันไป ดิฉันไม่มีธุระอะไรส่วนตัวยังไงล่ะค่ะ แต่ดิฉันมีเรื่องจะมาถามอาจารย์ คือมาปรับทุกข์กับท่านอาจารย์ก็ได้ เฮ้ชอบกล ไหนครูว่าไปทีเหรอ มันเรื่องอะไรกันแน่ ก็เรื่องเด็กสองร้อยสิบสี่คนนั่นแหละค่ะ ผมนึกไว้แล้ว ว่าเด็กพวกนี้มันเป็นเด็กแปลก ดูกันไปก็คงจะต้องมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกิดขึ้นได้ เอาครูมีอะไรก็ว่ามาเลย ผมจะได้จัดการให้ เด็กพวกนี้ดูไปก็เหมือนกับว่าไม่มีใครเอาไว้อยู่ แต่ผมมั่นใจว่าผมเอาไว้อยู่ ผมปกครองแกได้ จะกำราบปราบปรามยังไงก็คงจะได้ อาจารย์สังเกตหรือเปล่าครับว่า เด็กพวกนี้ พอมีเวลาซึ่งแกก็มีมากซะด้วยสิเพราะแกเรียนเก่งกว่าเด็กอื่นเลยมีเวลาว่างเรียน พอมีเมื่อไหร่นะแกมักจะไปประชุมกันอยู่ที่สนามฟุตบอลหน้าโรงเรียน แดดจะร้อนฝนจะตกยังไงแกก็เกาะกันอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานๆแล้วถึงจะแยกย้ายกันกลับอ่ะ ผมก็เคยสังเกตแล้วนะ มันไม่ใช่หนเดียวแต่มันหลายครั้งจนผมเคยเรียกพวกเด็กเหล่านี้มาสักสี่ห้าคนมาถามแล้วว่าไปทำอะไรกันที่นั่น แล้วแกก็ตอบผมว่าไม่มีอะไรหรอกไปพบปะกันแล้วก็นัดกันว่าเมื่อมีเวลาว่างอย่างนี้วันต่อๆไปจะทำกิจกรรมอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านบางเพลงนี้ได้บ้างเท่านั้น ผมเคยถามว่าแกไปทำอะไรที่เรียกว่ากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านแกก็ตอบว่าเที่ยวกวาดขยะบ้างเที่ยวลอกคลองมาให้ตื้นเขินบ้าง ด้วยมือเปล่าทั้งนั้นเหรอคะ เด็กไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเลยเหรอ เออ ก็จริง อาจารย์ฟื้นพูดขึ้น แกว่าแกไปทำกิจกรรมแต่ผมไม่เคยเห็นว่าแกมาขอเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสักครั้งหนึ่ง ถ้าแกชุมนุมกันเฉพาะแต่เวลาว่างตอนกลางวันดิฉันก็ไม่สงสัยอะไรเลยและออกจะเห็นใจแกด้วยเพราะแกเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครเหมือนกันก็แต่พวกแกสองร้อยสิบสี่คนเท่านั้นน่ะ ความรู้สึกว่าอยู่นอกพวกพ้องหรือเด็กอื่นๆก็อาจจะทำให้แกผูกพันกันอย่างใกล้ชิดกว่าเด็กอื่นๆก็ได้ถ้าแกนัดพบกันตอนกลางวันแล้วดิฉันจะไม่ว่าอะไรเลยนะ ครูจ้อยพูดซ้ำ ก็ถ้าอย่างนั้นแล้วคุณจะไปห่วงใยอะไรแล้วเด็กพวกนี้ผมก็เห็นมันไปนัดพบกันตอนกลางวันเท่านั้นโรงเรียนเลิกแล้วมันก็ต่างคนต่างไป อาจารย์ฟื้นพูดด้วยทำนองปลอบใจครูจ้อย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิคะ ดิฉันได้ข่าวมาจากชาวบ้านที่ดิฉันเชื่อถือได้ว่า เด็กพวกเนี้ยแกออกเดินจากบ้านในตอนดึกแล้วก็เดินทางเดียวกันมาที่หน้าโรงเรียนเนี้ย ดิฉันเข้าใจเอาเองว่าแกมานัดพบกันที่สนามฟุตบอลหน้าโรงเรียน อืม คนบางเพลงนี่ก็พูดจาอะไรกันในน่าฟังดีเหมือนกัน ผมอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เป็นครูน้อยที่โรงเรียนนี้ฟังคำเล่าคำลือของคนบางเพลงจนกระทั่งจะเชื่อถืออะไรกันก็ไม่ได้แล้ว ว่าไปก็เหมือนเด็กๆนึกจะพูดอะไรก็พูดกันไปครูอย่าไปเชื่อถืออะไรนักเลยนะครับ ท่านอาจารย์คะ ครูจ้อยว่าดิฉันมีความรู้สึกอย่างเดียวกันกับเพื่อนฝูงของดิฉันในบางเพลงนี้อีกยี่สิบกว่าคนว่า กำลังมีอะไรที่เราไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่รู้จักเกิดขึ้นที่บางเพลงนี้ เมื่อเรารู้สึกกันอย่างนี้พวกเราก็พยายามสังเกตพยายามสอบสวนดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เสียงฝีเท้าเด็กเดินมาที่โรงเรียนเนี่ยเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งซึ่งพวกเราสังเกตได้กันหลายคน จึงไม่มีทางที่จะเป็นเรื่องพูดจาเพ้อเจ้อกันได้ ดิฉันไม่ทราบแน่ว่าเด็กจะมาพบกันที่สนามฟุตบอลหน้าโรงเรียนในตอนกลางคืนหรือเปล่า ดิฉันมาเรียนท่านอาจารย์ก็เพราะนึกไปอย่างนั้นเองเท่านั้นน่ะเพราะว่าเคยเห็นแกมาพบกันบ่อยๆในเวลากลางวัน ถ้าท่านอาจารย์ไม่ขัดข้องต่อไปดิฉันจะลองออกมาดูในยามค่ำคืนตอนดึกๆว่าเด็กพวกนั้นจะมาพบกันจริงหรือไม่และก็มาทำอะไรกันอย่า อาจารย์ฟื้นร้องขึ้น ครูเป็นครูผู้หญิงตัวคนเดียวในบางเพลงนี้ ที่ผมยอมให้ครูอยู่บ้านพักครูคนเดียวนั่นก็เรียกว่าล่อแหลมเต็มทีแล้ว แล้วครูยังจะออกไปเสี่ยงเที่ยวเดินดูเดินสังเกตอะไรในยามดึกดื่นคนเดียวอีกผมยอมไม่ได้ และอาจารย์จะปล่อยให้ดิฉันผู้เป็นครูคนหนึ่งอยู่ไปกับความสงสัยและความไม่สบายใจอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ใช่อย่างนั้น อาจารย์ฟื้นปฏิเสธ เมื่ออาจารย์ไม่สบายใจเรื่องนี้ ผมเป็นอาจารย์ใหญ่ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องพิสูจน์อะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดความสบายใจแก่อาจารย์หรือว่าให้อาจารย์หมดสิ้นเหตุที่อาจารย์จะสงสัยอีกต่อไป ผมเข้าใจว่าเหตุคงจะไม่มีอะไรมากถ้าไปดูไปพบไปถามเด็กให้จริงๆแล้วเราก็คงจะได้ความจริงซึ่งคงจะไม่เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรนักหรอก ท่านอาจารย์จะทำยังไงคะ ครูว่าเด็กพวกเนี้ยแกมาพบกันที่หน้าโรงเรียนหรือที่สนามฟุตบอลตอนกลางคืนสักเวลาเท่าไหร่นะ เท่าที่พูดที่ฉันสังเกต มักจะได้ยินเสียงแกเดินมาในราวๆสักตีหนึ่งหรือตีสองแล้วก็ได้ยินแกเดินกลับไปอีกทีหนึ่งราวๆตีสามหรือตีสี่ แกออกมาจากบ้านของแต่ละคนมาแล้วก็มาพบกันอยู่ราวๆสักชั่วโมงนึงเห็นจะได้อะ เรื่องแค่นี้เองครูจะไปร้อนอกร้อนใจทำไมกันนักหนา ถ้าครูยังไม่แน่ใจสงสัยอะไรอยู่ ผมเองจะเป็นผู้พิสูจน์ให้ครูได้รู้เรื่องความจริงในคืนวันนี้ ผมจะคอยออกมาพบกับเด็กพวกนี้ที่หน้าโรงเรียนแล้วถามตรงๆว่าแกมาทำไมเวลาดึกเวลาดื่น มาพบกันหรือมาทำอะไรกัน แล้วถ้าหากว่ามาพบกันมาพบกันโดยเรื่องอะไรกันแน่ ครูไม่ต้องเถียงผมหรอกขอให้ครูกลับไปแล้วก็ทำใจดีๆไว้พรุ่งนี้เช้าเรามาพบกันใหม่แล้วรู้เรื่องกัน ครูจ้อยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็เดินกลับมาที่ชั้นที่ตนสอนแล้วก็สอนหนังสือต่อไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งแต่เช้าตรู่ ภารโรงที่มาเปิดโรงเรียนบางเพลงก็แลเห็นอาจารย์ฟื้นผูกคอตายอยู่ที่เฉลียงหลังห้องทำงานของอาจารย์ฟื้น ความตายของอาจารย์ฟื้นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบางเพลงนั้นเหมือนกับใครเอาอาวุธหนักอย่างไรอย่างหนึ่งมาตีลงที่บางเพลง ทุกคนที่รู้เรื่องนี้อยู่ในสภาพช็อกหรือเกือบช็อก ต่างนิ่งไม่พูดอะไรทั้งสิ้น คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จัดการกับศพของอาจารย์ฟื้นไปตามระเบียบ ทางตำรวจก็ได้มาพลิกศพแล้วหาเหตุใดไม่เจอนอกจากจะบอกว่าอาจารย์ฟื้นฆ่าตัวตายโดยเจตนา ส่วนเหตุที่อาจารย์ฟื้นฆ่าตัวตายนั้นก็ไม่มีใครรู้เช่นเดียวกัน ในที่สุดญาติพี่น้องของอาจารย์ฟื้นก็จัดงานศพไปตามฐานะ แต่คนบางเพลงดูออกจะไปช่วยงานศพอาจารย์ฟื้นกันมาก และที่น่าสังเกตที่ว่า คนที่ไปงานศพอาจารย์ฟื้นนั้น เมื่อไปถึงแล้วก็ทักทายกันเพียงสั้นๆและนั่งอยู่ที่งานศพโดยไม่พูดจาอะไรกันหรือเกือบจะไม่พูดจาอะไรกันเลย เรื่องอาจารย์ฟื้นผูกคอตายนี้ทำให้คนขี้สงสัยหรือมีความระแวงอะไรอยู่แล้วกลับยิ่งสงสัยและหวาดระแวงขึ้นไปอีกถึงขนาดเป็นความกลัว ครูจ้อยและพวกของครูจ้อยไม่กล้าเดินไปไหนเวลาค่ำคืนนอกจากจะมีคนเดินไปเป็นเพื่อน ส่วนคนอีกไม่น้อยในบางเพลงที่ไม่ได้เป็นคนคลอดบุตรออกมาก็เริ่มจะมีความคิดไปในทางข้องใจหรือสงสัยหรือบางคนก็กลัวเอาจริงๆสุดแล้วแต่จิตใจของแต่ละคน อาจารย์สมศักดิ์สามีอาจารย์ยุพานั้น ทั้งที่มีเด็กพวกนี้อยู่ในบ้านหนึ่งคนก็เกิดความกินแหนงแคลงใจขึ้นมาตั้งแต่อาจารย์ฟื้นผูกคอตายไปแล้วและเริ่มจะมองอะไรด้วยความระมัดระวังยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ธรรมดามารดาที่รักบุตรก็ย่อมจะต้องสังเกตการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงในตัวของบุตรตลอดจนอาหารการกินที่จะต้องเปลี่ยนไปพร้อมกับการเติบโตของลูก มารดาที่บางเพลงทุกคนที่ออกลูกพร้อมกันนั้นก็เฝ้าสังเกตดูอาการของบุตรเหมือนกันทุกคน และก็ได้สังเกตเห็นว่า เด็กที่มาเกิดที่บางเพลงพร้อมกันสองร้อยสิบคน หรือถ้าจะพูดให้ชัดก็สองร้อยสิบสี่คนเพราะนับลูกแม่ชีด้วย เมื่ออายุยังไม่ถึงสองขวบ ร่างกายและอากัปกิริยาก็เหมือนกับเด็กทั่วไป อาหารที่กินก็นมมารดา พอใกล้จะขวบหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นอาหารเด็ก แม่ทุกคนรู้สึกว่าลูกของตนดูจะหย่านมแม่ง่าย พออายุเด็กพ้นสามขวบไปแล้วอาหารแป้งและอาหารผักกินน้อยลง เด็กเหล่านี้จะชอบกินแต่อาหารพวกเนื้อสัตว์เริ่มตั้งแต่ปลาไปจนถึงเป็ดไก่ พออายุหกขวบไปแล้วก็มักจะกินแต่พวกเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควาย สัตว์เล็กเช่นปลาเป็ดไก่ที่เคยกินมาแต่ก่อนนั้นถึงจะยังกินบ้างก็กินอย่างไม่เต็มใจนักและกินห่างลง อาหารแป้งและอาหารผักนั้นเกือบจะไม่แตะต้องเอาเลยทีเดียว แม่ส่วนใหญ่ที่รักลูกมากก็มักจะตามใจลูกอยากกินอะไรก็ให้กินตามใจ ลูกชอบกินเนื้อสัตว์ใหญ่มากก็ขนขวายหามาให้กินเอามาทำกับข้าวในรูปแบบต่างๆแต่หลายคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่า เนื้อวัวหรือเนื้อหมูที่เอามาแกงใส่เครื่องแกงหรือเครื่องเทศนั้น เด็กมักจะเอาออกมาคลุกหรือเช็ดกับข้าวสุกให้หมดน้ำแกงหมดเครื่องเทศซะก่อนแล้วจึงจะกิน หรือมิฉะนั้นหากมารดาไม่ได้อยู่และไม่ได้มองอยู่ ก็มักจะหยิบเอาเนื้อสัตว์เหล่านั้นขึ้นมาล้างน้ำซะก่อนแล้วจึงจะกิน และที่สำคัญที่สุดก็คือ แม่ของเด็กเหล่านั้นหลายคนได้สังเกตเห็นว่า ลูกของตนแอบเข้าไปในครัวแล้วลักเนื้อสัตว์ที่ยังไม่ได้หุงต้มกินดิบๆปลาที่ยังดิบๆหรือยังไม่ตายนั้นเด็กพวกนี้ก็ชอบกินเหมือนกัน